นิยายสั้นจบในตอนเรื่อง แคสโนวาตัวพ่อกระหายรัก แต่งโดยช่อง Napha story ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ภายในร้านอาหารสุดกว้างขวาง เคน ชายหนุ่มที่หลายๆคนเคยรู้จัก แต่ถ้าใครยังไม่เคยรู้จักเขา ก็ย้อนกลับไปฟังนิยายเรื่อง ภรรยารับจ้าง เพื่อทำความรู้จักกับเคนกันได้เลยนะคะ แต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะมารู้จักกับเขาแบบเร่งรีบ และมาฟังเรื่องราวของเขากันได้เลยค่ะ เคน หนุ่มหน้าตาดี และเจ้าชู้ จนได้ฉายาแคสโนวาตัวพ่อ ที่เพื่อนๆ และคนรอบข้างต่างพากันมอบให้เขา ตอนนี้เขานั่งหน้าเครียด เคลียร์บิล รายรับรายจ่ายของร้านอาหาร จากปกติที่มุนิน ลูกจ้างคนก่อนที่เคยดูแลให้เขา แต่ตอนนี้เธอย้ายไปดูแลสามีอย่างเพทาย และลูกน้อยวัยขวบเศษๆอย่างเต็มตัว เคนจึงต้องวุ่นวายกับการดูแลทุกอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน และระหว่างที่รอหาคนงานใหม่ที่ไว้ใจได้มาแทนด้วย เฮ้ย ทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลยนะ ลูกน้องแต่ละคนก็ไม่มีใครทำบัญชีเป็นอีก นี่ฉันไม่ได้ออกล่าเหยื่อมานานแค่ไหนแล้วนะ คิดถึงบรรยากาศ กลิ่นน้ำหอมของสาวๆเว้ย เขาบ่นกับตัวเองแล้วมองออกไปนอกร้าน แสงไฟตามท้องถนนยามค่ำคืน ยิ่งทำให้เขาอยากออกไปใช้ชีวิตสนุกเหมือนเดิม เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น เพทาย เออ มีอะไรวะ โทรมาเวลานี้ เขารับสายจากเพื่อนรัก เออ ฉันแค่จะบอกว่า ฉันกับมุนินหาคนช่วยงานแกได้แล้ว เพื่อเป็นการขอบคุณที่ทำให้เราสองคนได้เจอกัน และก็ขอโทษที่พาคนงานของแกมาเป็นภรรยาของฉัน เสียงเพทาย เพื่อนรักตอบกลับมา โหย ฉันควรขอบใจพวกแกหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ดีแล้วล่ะ ที่ช่วยหาพนักงานใหม่ให้ฉัน พามาส่งด้วยนะพรุ่งนี้ อืม เราก็ต้องนอนเฝ้าร้านให้ฉันด้วยนะ เหมือนกับมุนินที่มุนินเคยทำน่ะ เออ ฉันคุยให้แล้ว เด็กสาวคนนี้พูดไม่ยาก เรื่องไม่เยอะ แล้วพวกแกไปหามาจากไหนวะ ก็หลานสาวเพื่อนของมุนิน เห็นว่าทำงานเก่ง เรียนจบป.ตรีมา แต่รักในงานบริการ แกก็ให้เงินเดือนเธอเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ พอให้นอนที่ร้านด้วยนี่ เออ รู้แล้ว รีบๆพามาก็แล้วกัน ว่าแต่ชื่ออะไรล่ะ พระแพง พระแพง ชื่อน่ารักแฮะ น้ำเสียงเจ้าชู้ของเคนเริ่มออกอาการ หยุดความคิดของแกเอาไว้ตรงนั้นเลยนะ นี่หลานสาว ถ้าแกไม่อยากหาพนักงานใหม่ ก็อย่าคิดอะไรแบบนั้น แหม แกเห็นฉันเป็นคนยังไงกันวะ ก็ตัวพ่อเรียกพี่ยังไงล่ะ เออ ขอบใจแล้วกัน วางวาง เสียงลูกแกร้องแล้วน่ะ เพทายรีบตัดสาย แล้วก็ไปอุ้มลูกน้อยมากล่อมนอน ทันที และตัวเขาเองก็นอนตักมุนิน ภรรยาสุดที่รักของเขา ส่วนเคนเมื่อวางสายจากเพทาย เขาก็ปิดสมุดรายรับรายจ่ายทันที เพื่อเอาไว้รอพนักงานคนใหม่อย่างพระแพง ที่จะเข้ามาทำงานในวันพรุ่งนี้เช้า และเขาก็เดินไปเข้าห้องพักหลังร้าน เพื่อเฝ้าร้านต่อไป เขาทิ้งตัวลงนอนบนเตียงสุดนุ่ม เอามือก่ายหน้าผาก อีกวันเดียวนะ พรุ่งนี้เราก็จะได้ออกไปตามหาไปล่าเหยื่อมาตะครุบเล่นละ เฮ้ย คิดแล้วฟิน เขาบ่นกับตัวเอง แล้วก็นอนหลับไป เช้าวันใหม่ เคนยังคงนอนคลุมโปงอย่างสบายใจอยู่ภายในห้องนอนที่มีอุณหภูมิต่ำเพียง สิบแปด องศา เสียงประตูห้องของเขาดังขึ้น พร้อมกับเสียงฝีเท้าของใครบางคนเดินเข้ามา ตื่นโว้ย ตื่น นี่แกจะนอนไปถึงไหนฮะ พนักงานแกพากันเปิดร้านตั้งแต่เช้า นี่จนบ่ายกว่าแล้ว แกยังไม่ตื่นอีก เป็นเจ้าของร้านภาษาอะไรวะ เคน เสียงเพทายพูด เมื่อเดินมาอยู่ข้างๆเตียง พร้อมอุ้มลูกน้อยอยู่ด้วย เออ อะไรวะ มาปลุกอะไรแต่เช้าเนี่ย เคนงัวเงียลืมตาตื่นขึ้นมา พร้อมอุ้มลูกน้อยของเพทายไปนอนกับเขาบนเตียงด้วย นี่มันบ่ายโมงกว่าแล้ว แกลุกไปดูแลร้านแกบ้างเถอะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวนี่ จะมานอนตื่นสายทำไมกัน เออ นี่เพทาย แกเป็นเพื่อนหรือเป็นเมียวะ บ่นจัง ก็แกทำตัวแบบนี้ ทั้งฉันและมุนิน เมียของฉัน ก็ต้องเป็นห่วงแกเป็นธรรมดา แกเป็นเพื่อนรักฉันนะ ลุกขึ้น ลูกน้องคนใหม่ของแกก็เริ่มงานไปได้ด้วยดี แกควรออกไปทำความรู้จัก และแนะนำเรื่องราวต่างๆ ให้พระแพงรู้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ต้องเป็นหน้าที่ของมุนินแบบนี้ เออ หวงเมียตลอด วานนิดวานหน่อยก็ไม่ได้ เคนบ่น แล้วก็ลุกเดินไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ตามเพทายออกมานอกร้าน บรรยากาศภายในร้านอาหารตอนเวลาบ่ายสองกว่าๆ ผู้คนนั่งทานอาหารกันเต็มร้าน เคนมองไปเห็นมุนิน ที่กำลังนั่งอยู่กับใครบางคนที่เคาน์เตอร์ ด้านหลังของหญิงสาวที่ดูนุ่มนิ่ม น่าสัมผัส ทำให้แคสโนวาตัวพ่อเข้าสิงเขาทันที เขาเดินตรงเข้ามาหาพวกเธอ อ้าว มุนิน มาทำอะไรตรงนี้ ปล่อยให้เพทายมันเลี้ยงลูกอยู่ได้คนเดียว ไปช่วยมันไป ทำไมคะ เจอหน้าก็ไล่กันเลยนะ มูนินหันมามองเขา และเธอก็ยังพูดทำไม่ทันจบ เคนก็ส่งสัญญาณ ทำตาเล็กตาน้อย เป็นสัญลักษณ์ว่าเธอควรออกไปจากตรงนี้ เช่นทุกครั้ง เวลาที่เขาต้องการหาเหยื่อ หยุดคิดเลยนะคะ คนนี้ไม่ได้ และไม่ใช่คนที่คุณจะมาเล่นสนุกด้วย เออ แหม รู้ทันกันดีจริงๆเลยนะ ทั้งผัวทั้งเมียเลย ว่าแต่พนักงานใหม่ของฉันจะไม่หันมาทักทายกันหน่อยหรือไง เขาพูดทำเสียงดัง เพื่อให้พระแพงที่นั่งหันหลังกำลังทำอะไรบางอย่างหันมาสนใจเขา พระแพง หันมาทักทายคุณเคนเจ้าของร้านก่อนนะ มูนินพูดกับสาวน้อยพระแพง เธอจึงค่อยๆหันมาหาเคนที่ยืนกอดอก รอดูใบหน้าของเธออยู่ เคนได้สบตาของสาวน้อยพระแพง ใบหน้ากลมๆ แก้มทั้งสองข้าง สีชมพูละเลื่อ ดูธรรมชาติ แววตาใสซื่อ มัดผมลวกๆเอาไว้ที่ต้นคอ เธออยู่ในชุดเสื้อยืด กางเกงยีน รองเท้าผ้าใบ ที่ทันสมัย เธอยกมือขึ้นไหว้ทักทายเคน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพะแพง หวังว่าจะทำงานให้คุณได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ เสียงอ่อนหวานทำให้เคนทับใจเหลวเป็นน้ำเปล่า เขาแทบจะทนกับความน่ารักของเธอไม่ไหว เขาจ้องมองเธอไม่ละสายตา จนเพทายเดินอุ้มลูกมาเพื่อพาภรรยากลับบ้าน เคน ฉันหวังว่าแกจะไม่คิดอะไรแย่ๆนะ เออ รู้แล้วน่า พวกแกคิดว่าฉันเป็นผู้ชายแบบไหนกันวะ แบบไหนน่ะเหรอ เออ ไม่ต้องพูด เชิญกลับไปเลี้ยงลูกกันได้แล้ว ส่วนเรื่องพระแพง เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันจะดูแลเป็นอย่างดีเลย เขายักคิ้วให้กับเพทายและมุนิน ก่อนที่ทั้งสอง จะเดินกลับออกไป และหลังจากนั้น เขาก็ชวนพระแพงคุยอยู่ตลอด เพื่อทำความรู้จัก ทำให้เธอรู้สึกคุ้นเคยกับเขา จะได้ไม่เก่งในเวลาทำงานด้วย พระแพง เธอชอบงานด้านนี้มากเลยเหรอ ค่ะ ชอบมาก มันได้เจอผู้คนและเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆ รู้สึกมีความสุขดีค่ะ ทั้งคู่พูดคุยกัน จนเริ่มรู้สึกเป็นกันเองมากขึ้น เคนนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์ไม่ยอมลุกไปไหน ชวนพระแพงคุยอยู่ตลอด จนเวลาผ่านมาถึงเวลาปิดร้าน พนักงานคนอื่นๆช่วยกันเก็บกวาดจนเสร็จเรียบร้อย ทุกคนพากันกลับบ้านของตัวเองกันหมด พระแพงที่กำลังเคลียร์บิล แล้วก็วุ่นวายอยู่ที่เคาน์เตอร์น่าดู เคนจึงเดินเข้ามาหาเธอ รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องพักที่นี่ ค่ะ พี่มุนินบอกแล้ว แล้วฉันก็เอาของเข้าไปเก็บและจัดห้องเราด้วย อืม อยู่กับฉันแค่สองคน เธอไม่กลัวเหรอ เอ่อ ไม่กลัวค่ะ พอพี่มูนินกับพี่เพทายบอกว่าคุณไม่เคยนอนที่ร้าน และทุกคืน คุณก็ไม่เคยนอนซ้ำที่เลย ฉันเลยสบายใจค่ะ นี่สองคนนั้นมันบอกกับเธอแบบนี้เลยเหรอ ค่ะ เธออย่าไปเชื่อมันมากนะ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น และไม่ได้เป็นขนาดนั้น แล้วดูเหมือนว่า ถ้าฉันจีบใครบางคนสำเร็จ ฉันจะเลิกเที่ยวสนุกสนุกแบบถาวรแล้วล่ะ ยินดีด้วยค่ะ ถ้าคุณคิดได้แบบนั้น เพราะผู้หญิงส่วนมากก็ต้องการเป็นของจริง ไม่ใช่ของเล่นนะคะ เคนนิ่งไป เขามองหน้าของเธอ และทำให้เขารู้สึกผิด จากนิสัยเดิมๆที่เคยทำเอาไว้ ตั้งแต่เขาจำได้ ไม่เคยมีใครทำให้เขารู้สึกว่าการลักสนุกของเขามันดูผิดและแย่ขนาดนี้มาก่อน แต่พระแพงทำให้เขาหยุดคิด ถึงนี่จะเป็นแค่คำพูดของเธอก็ตาม โอเค งั้นฝันดีนะ ฉันขอตัวออกไป เอ่อ ค่ะ ฉันเข้าใจ เที่ยวให้สนุกนะคะ พระแพงยิ้มให้เขา แล้วเธอก็เดินไปทางห้องพักของเธอ ส่วนเคน คืนนี้เขาก็ออกมาเที่ยวเช่นทุกครั้ง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปจนเพื่อนๆของเขาสงสัย คือเขาดื่มน้อย และไม่จีบสาวๆ สาวๆ พากันเดินมาจีบเขา เขาก็ไม่สนใจ เขานั่งเหม่อลอย คิดถึงแต่ใบหน้า และคำพูดของพระแพง เช้าวันใหม่ เคนตื่นตั้งแต่เช้า และมาเปิดร้านด้วยตัวเอง นี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรก และครั้งสำคัญสำหรับพนักงานคนเก่าๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขาดูสดชื่น ไม่เหมือนทุกครั้ง ที่ตามเนื้อตัวจะมีแต่กลิ่นเครื่องดื่มมึนเมาตลอด สายตาของเขาจ้องมองแต่พระแพง เป็นยังไง เมื่อคืนหลับสบายดีไหม พระแพง เขาเดินเข้ามาถามเธอ เอ่อ ก็ดีค่ะ แต่ว่าตอนประมาณห้าทุ่มกว่าๆ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนมีใครมายืนอยู่ที่หน้าประตูห้องเลยค่ะ ตอนนั้นคุณเคนก็น่าจะคงเที่ยวอยู่ แต่ก็ช่างเถอะค่ะ ฉันอาจจะหูฝาดไปเองก็ได้ เคนทำหน้าเลิ่กลั่ก เมื่อพระแพงพูดแบบนั้น เพราะเสียงที่เธอพูดถึงมันคือเขาเอง เขาอยากคุย อยากอยู่ใกล้ อยากเห็นหน้าเธอ จนแทบอดใจไม่ไหว อยากจะเคาะประตูเรียกเธออยู่หลายครั้ง แต่ก็ได้แค่วนไปวนมาอยู่แบบนั้น คงเป็นเสียงแมวละสิ แถวนี้คนเลี้ยงแมวเยอะด้วย คงงั้นมั้งคะ เธอยิ้มให้กับเขา แล้วก็ทำงานต่อไป เคนก็คอยอยู่ใกล้ คอยชวนเธอพูดอยู่ตลอด เพื่อนๆโทรมา เขาก็ตัดสาย จากทุกคนทิ้งหมด เพราะไม่อยากพลาดโอกาสดีๆไป เคนแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขากำลังคิดจะจีบพนักงานสาวอย่างพระแพง พนักงานทุกคนเริ่มรู้ จนในที่สุด เรื่องก็มาถึงหูเพทายและมุนิน แต่สองคนนี้ก็ไม่ได้คิดที่จะขัดขวาง แต่แค่ให้คำปรึกษาว่า ถ้าคิดจะรักจริง ก็ควรเลิกนิสัยเจ้าพ่อแคสโนวาให้ได้อย่างเด็ดขาด และเร็วที่สุด และนั่นก็ทำให้เคน อยู่ติดร้านตลอด ทั้งกลางวันและกลางคืน ใครชวนเขาไปไหน หรือพาสาวๆมาอ่อยเขา เขาก็ไม่สนใจทั้งสิ้น เพราะคนที่เขาสนใจและจริงใจ มีแค่พระแพงเท่านั้น พระแพงเองก็เริ่มรับรู้ได้ว่า เคนลุกเธอหนักขึ้นทุกวันทุกวัน ทั้งคำพูด แววตา การกระทำทุกอย่าง เธอเองก็หลงไหลเขาไปตอนไหนก็ไม่รู้ตัว เพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ท่วมท้น ความเจ้าชู้ไม่ได้ทำให้เธอปิดกั้นความรู้สึกจากเขาแต่อย่างใด และยิ่งรู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันเกิดจากเธอ จากคนที่รักสนุกแต่ยอมหยุดทุกอย่างเพื่อเธอ คืนนี้หลังจากร้านปิด พระแพงก็เคลียร์บัญชีเช่นทุกวัน เคนนั่งหน้าหงิกมองค้อน เพทาย หมูนิน และลูกน้อย ที่นั่งจูจีกันไม่ยอมกลับบ้านตัวเองสักที นี่พวกแกไม่รู้จักความเกรงใจได้ไงวะเนี่ย ร้านปิดแล้วนะเว้ย กลับไปได้แล้ว อ้าว นี่เพื่อนนะเคน ทำไมไล่กันแบบนี้ อืม จะว่าไป แกไม่ออกไปปาร์ตี้เหรอ ไม่เว้ย หยุดถาวรด้วย เคนพูด พร้อมมองพระแพง และอมยิ้มที่มุมปาก จนเพทายและมุนินอดแซวไม่ได้ คุณเคน ถ้าเป็นห่วงร้านนะนะ ไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยววันนี้ฉันอยู่ดูแลร้านให้ก็ได้ อืม จะได้อยู่เป็นเพื่อนพระแพงด้วย นี่หมูนิน พาสามีเธอกลับบ้านได้แล้ว ฉันไม่ได้ห่วงร้าน ฉันห่วงคน พระแพงแอบเขินเล็กน้อย เมื่อเจอคำหวานของแคสโนวาตัวพ่อเข้าไป เอ้ย กลับกันดีกว่าค่ะพี่ไทย ตอนนี้ดูเหมือนว่า พวกเราสามคน พ่อ แม่ ลูก จะเป็นก้างขวางคอของใครบางคนเนาะ นั่นสิ ไปดีกว่า อยากนอนกอดลูกกับเมียแล้ว น่าสงสารคนไม่มีคู่เนาะ จากที่เคยรักสนุกทุกวัน แต่ก็ต้องมาเหงาหงอย น่าสงสาร เพทายพูดพร้อมจับมือมุนินและอุ้มลูกน้อยเดินเยาะเย้ยเคนออกไป หืม ถ้าวันนี้ฉันไม่สามารถทำให้พระแพงตกลงปรงใจกับฉันได้ ฉันจะขอเรียกตัวเองว่าไอ้กระจอกเลย คอยดูเถอะพวกแก เขาบ่นเบาๆ แล้วก็มองไปที่พระแพงที่กำลังเก็บเอกสารและลุกออกจากเคาน์เตอร์ พระแพง คะ มีอะไรคะ อืม อยู่ทานขนมเป็นเพื่อนฉันก่อนได้ไหม ขนมเหรอคะ ใช่ พอดี มีเรื่องอยากปรึกษา ได้ค่ะ งั้นไปรอฉันที่ห้องอาหารนะ ค่ะ พระแพงตอบงงๆ แล้วก็เดินไปรอเขาอยู่ที่ห้องอาหาร สักพัก เคนก็เดินกลับเข้ามา เขามาพร้อมกับขนมเค้กช็อกโกแลตก้อนโต วางลงบนโต๊ะต่อหน้าพระแพง โห ดึกขนาดนี้ชวนทานขนมเค้กเนี่ยนะคะ เอาน่า ลองชิมดูนะ เขาตักขนมเค้กชิ้นแรกให้กับเธอ เอ๊ะ แต่ฉันจำได้ว่าคุณมีเรื่องจะปรึกษาฉัน ใช่ แต่ลองชิมก่อนสิ เขานั่งลุ้นทุกวินาทีที่เธอกำลังจะตักขนมเค้กเข้าปาก เอ๊ะ เธอตกใจกับขนมคำแรก เพราะมีบางอย่างที่แข็งมากๆติดเข้ามาด้วย เมื่อพระแพงหยิบมันออกมาดู เธอก็ยิ้มและมองหน้าของเคนทันที นี่แหละ เรื่องที่อยากปรึกษา คุณเคน ฉันแพ้ทุกอย่างที่เป็นเธอ ถึงฉันจะมีความหิวกระหายมากแค่ไหน แต่มันก็ต้องเป็นเธอเท่านั้น พระแพง เขามองหน้าของเธอไม่ยอมวางสายตา มือของเขาก็เอื้อมไปจับมือของเธอเบาๆ แต่งงานกับฉันได้ไหม ฉันอยากสร้างครอบครัวกับเธอ เราจะมีลูกน่ารักน่ารัก แซงคู่ของเพทายกับมุนินไปเลย คุณพูดจริงเหรอคะ ฉันจำได้ว่าคุณเนี่ยคาสโนวาตัวพ่อเลยนะ คุณจะเลิกความเจ้าชู้ได้เหรอ แล้วเธอเห็นฉันเปลี่ยนไปหรือเปล่าล่ะ ฉันไม่อยากเข้าใกล้สาวคนไหนอีกแล้ว นอกจากเธอ ค่ะ ฉันจะลองเชื่อคุณดูนะ แต่ถ้าคุณยังเจ้าชู้อีก เราคงต้องเห็นดีกัน แสดงว่าเธอตกลงแล้วสินะ เคนดูดีอกดีใจจนออกนอกหน้า ค่ะ ฉันตกลง สิ้นคำพูดของพระแพง เคนก็อุ้มเธอตัวลอยด้วยความดีใจขั้นสุด ฉันรักเธอนะ พระแพง จูบอันนุ่มนวล สัมผัสเบาๆที่หน้าผากของเธอ มือหนาๆ ค่อยๆโอบกอดร่างกายของเธอช้าๆ และไฟทั่วทั้งร้านก็ดับลงเหมือนรู้ใจ และหลังจากวันนั้น เคนก็รีบป่าวประกาศเรื่องความรักของเขาอย่างไว จนรู้มาถึงเพทายและมุนิน ที่รอดูความสุขของเพื่อนรักอย่างเคนอยู่ จนในที่สุด เคนก็ได้แต่งงาน และเริ่มสร้างครอบครัวกับพระแพงอย่างมีความสุข เขาละทิ้งเรื่องปาร์ตี้ไปอย่างถาวร และเอาเวลามาทุ่มเทกับร้านอาหาร ภรรยา และลูกน้อยที่กำลังจะเกิดมา และนั่นก็คือความสุขที่แท้จริงของเขา จบบริบูรณ์ รับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง Napha story ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ